สวัสดีครับคลิปนี้ขอชมบอนที่ราคาสูงๆหน่อยครับ ราคาแพงๆ
อ่าฮะแล้ว
ในในในที่บ้านเราที่มี
แพงหนึ่งมันขึ้นอยู่กับอ่า
ครับ
มันอยู่ที่ความ
มันอยู่กับตลาดกับความพอใจของลูกค้าที่ว่าต้องการซื้อห้องบอ
ครับ ครับ
สองแพงอยู่กับว่าต้นบอนน่ะ แบบแบบได้ได้ได้ไปหัวแกบอ
ครับ
หรือว่าไอ้ตัดแต่จอมไปบอ
ครับ
ถ้ากรณี
ที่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 พี่ถามว่าอ่าพาดูที่ว่าราคาแพงๆคือชุดที่เราขายได้ราคาดีที่สุดแถวแถวที่ว่าราคาที่อ่าลูกค้าส่วนใหญ่ให้ราคาดีๆอ่ะ
ข้างข้างล่างนี่
อ่า
เขาได้ยอดละหาพันเนาะล่าสุดนี่
นี่ครับ
ตัวนี้เอาเอาเอาคู่ออกไปแล้วห้าพัน
อืมคืออะไรครับนี่
เขาขอ
สีหยกศิลาครับ
หยกศิลานะครับ
ครับผมกำลัง featuring อยู่ครับพอกำลังเพาะเมล็ดอ้ยู่
อ่า โอ กำลังเพาะเมล็ดอยู่นะครับนี่หยกศิลานะครับ
ครับผม
หยกศิลานะครับกำลังเพาะเมล็ดอยู่นะครับ
นอละหาพันขายไปได้
กำลังกำลัง featuring อยู่
ครับ
อันนี้ไม่ขายก็มีคนให้มา
อันนี้บ่อบ่อบ่อเงินครับเขาเรียกว่าบ่อเงินแต่ผมยังไม่แน่ใจมันใช่บ่อเงินหรือ
อ่า
บอกเงินไปจะแหลมไง
เปล่า
อ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรนะบ่อเงินใช่ไหมเท่าที่เราทราบอะ
ครับแต่ไม่ไม่แน่ใจมันใช่บ่อเงินหรือเปล่า
แล้วต้นนั้นล่ะครับเดี๋ยวข้ามต้นนี้มา
ตรงนี้ค่าคล้ายๆนางแก้วกิริยาครับในตับคุณแผนแต่ไม่แน่ใจต้องเราผู้รู้อีกที
อ๋อ ครับ ครับแก้วกิริยา
ครับ
ครับ อ่าแล้วมาต้นนี้ครับคันนี้
ตัวนี้เป็นบอลกราบครับบอลกราบ
บอนกาบใบเหมือนเหมือนคล้ายๆฮกหลงเลย
ครับใช่ครับแต่มันเป็นกาบมีแข้งครับ
นี่ เออ
ใต้ใต้ใต้
มีแข้งครับใต้ใต้ใบ
เออบอนกาบ
ใต้ใบ
จะมีมีใบซ้อนขึ้นมาอีก
โอ้ใต้ใบจะมีใบซ้อนนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ครับเป็นแข้งเป็นแข้งของมันฮะ
โอ้นี่เห็นไหมครับใต้ใบนี่อันนี้อยู่ก้านเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
เมียนี่นี่ใต้
มีสองใบ
ครับ
ใบมันนี่
ครับ
นี่นี่ครับนี่
เขาเรียกบอลกะ
บอนกาบอันนี้เป็นใบซ้อนนะครับมันอยู่ก้านเดียวกัน
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
คันจีหนึ่งเขาคือสิควรไปอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้จะให้ดูนี่ครับ
เดี๋ยวเปล่าหนึ่งมันสิมาสิเบิด
ชัดๆเลย นี่ครับ อ่าบอนกาบนะครับ
ผมมีแข้งครับใช่
มันอยู่ก้านเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวอาจารย์มันสิมันสิ
ครับ นี่
อันนี้ยังไม่รู้จักชื่อนะครับลูกไม้สีชมพูตัวนี้นะฮะ
อืม ครับ
อาจารย์ได้กับเจ้าไปหน้าก็พอ
ตัวนี้ก็ยังไม่แน่ใจคืออะไรแต่ว่าคล้ายๆกับจระกานะครับ
ครับที่มาเก็บนี่คือ
ก็ไว้ทำพันธุ์ครับ
เอาไว้ทำพันธุ์นะครับยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ว่าขายแต่ว่าอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเดี๋ยวมีอะไรแล้วจะ ให้พี่ก๊อกก๊อกนำเสนอไปนะฮะ
<laughs> ครับพ่อพงษ์
รอราคาเบบี
<laughs> ครับอันนี้คือต้นอะไรครับ
ห้องเฮาครับตอนนี้โดนหนอนกินไปแล้วก็เลยได้ตัดออกครับ
ฮองเฮาอ๋อ ครับผม
ก็เหมือนกันข้างหน้ากันแดงๆนะฮะ
แล้วอันนี้ล่ะครับนี่
เพชรพันล้านครับ
อ๋ออันนี้เพชรพันล้านเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพชรพันล้านนี่อันนี้ก็เพชรพันล้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ให้เพิ่นไปหา
อันนี้
เพชรเหมือน
ราคา
เพชรพันล้านนะครับนี่ครับสามต้นนะครับเพชรพันล้านใบคล้ายๆฮกหลงนะครับ
กันครับ ครับผม ใช่ครับ
นี่เด็กตัวหนึ่ง
ครับอันนี้คืออะไร
นี่ก็เพชรพันล้านลูกเบบีมั้งครับ
มันเบบี
อันนี้ลูกเพชรพันล้านนะครับ
ใช่ครับ
แต่มันจะมีตัวหนึ่งคล้ายๆอะไรนะมันบ่พอ
มันก็คล้ายเพชรพลานเหมือนกันครับแต่ว่าสี
คล้ายๆฮกหลง
สีซีดเหลือเกิน
แต่เขาเรียกนารายณ์เรือนภพบอก
โอ้อันนี้นารายณ์เรือนภพเหรอ
คล้ายๆกัน
แต่เราไม่แน่ใจนะคะต้องต้องต้องให้มัน
ไม่แน่ใจครับนารายณ์พบ
หรือว่าอะไรนะไกลเหมือนสารวันไกลทองอ่ะ
ไก่ไก่ทองมันจะคาดแดงครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อครับผมเป็นสีแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้แหละครับ
ไก่สุพรรณครับ
สาวน้อย ไก่สุพรรณ
ใช่ครับ
เอามีชื่อเยอะแยะเลย
ครับผม ตระกูลไก่มีเยอะครับ
<laughs> อันนี้นะครับ อันนี้ล่ะ
ไก่สุพรรณเหมือนกันครับ
โอ้ไก่สุพรรณเหมือนกัน
อันนี้ไก่ตัวงาม
ครับ ตัวนี้ง้อถอดรูปครับ
เงาะถอดรูป
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้ไก่ตัวงาม
ชื่อแต่ละ อ่ะ
นี่ไก่ตัวงามครับ
อันนี้ไก่ตัวงาม
ค่ะ
เอาเข้าไป
นี่ไก่สุดสงวน
ชื่อแต่ละชื่อ
อันนี้อันนี้ไก่สุดสงวน
ครับ
อันนี้ไก่สุดสงวนนะครับ
อันนี้
ครับผมอันนี้
เบญจรงค์
เบญจรงค์ครับ
ยังไม่กัดสี
เบญจรงค์
กัดสีก็จะเอาอย่างนี้นะฮะ
อืมครับ
แต่ขายไล่เบญจรงค์เฮานี่
อืม
ขาย
แหละแต่ว่า
ครับ
เบญจรงค์ครับ
กัดสีก่อน
นี่เยอะแยะเลยนะครับนี่ข้างบนก็มี
สะสม
เดี๋ยว วันเสาร์วันอาทิตย์ พ่อพงษ์ต้องมานั่งถ่ายทีละกระถาง ให้ เอฟ ซี ได้ดูแล้วเนี่ยครับเยอะแยะไปหมดเลย
อันอันนี้
นะวันนี้พาดูไปแบบรวมๆก่อนนะครับ
อันอันนี้อยากได้ให้เหมือนบ้านพ่อพงที่ว่าเป็นสวนเป็นสวนคือเราซื้อ
ครับอืม
ซื้อมาอันนี้ทับที่เม็ด
ครับที่เป็นเล็กครับ
เม็ดเล็ก
ทำทิปเมนเล็กครับ
อันนี้ผีเสื้อมันจะคล้ายๆกันใช่ไหม
ผีเสื้อครับแต่ว่ามันไม่มีก้านก้านจะไม่แดงครับ
ครับผีเสื้อ มันก็เหมือนผีเสื้อจริงๆเนาะ
อัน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 นี้ยังเกาะ
ครับ
อ่า
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็รอดูว่ามันเต็มที่
เหมือนหางนกเลยตัวเนี้ยนะ
ตัวนี้เขาเขาบอกว่าเป็นดาบขุนแผนผมว่าไม่ใช่แต่ก็ดูอีกทีครับตัวนี้
อืม ครับ
หง
กวนอู
กวนอู
อ๋ออันอันนี้อันนี้กวนอู
หงเฮาจะมีปีเขียว ค่ะ
ครับ
นี่หงเฮามันบ่เนี่ยู
อันนี้กวนอ ครับ
อันนี้น่าจะเป็นกวนอูแล้วครับห้องเฮายังไม่ติดเลย
อืม
หงเฮาสิจังสีเนาะ
มันจะหูหู
อ่า
หูหูจะ
กลางออกครับ
โอ
กลางสิมีจุด้เขียวๆอยู่นี่
มันจะมีหูกลางครับ
โอ้ มีหูกลางแล้วก็มีจุดเขียวอันนี้
นี่มันสิมีเขียวๆจังซี่
ใช่ครับ
ฮองเฮา
ใช่ครับ
ครับ ฮองเฮาอันนี้กวนอูโอ้ครับ
เงาก็สิใบคาพี่อยู่พุ่น อันนี้ทูโทน อันนี้ยังพ่อ
ทูโทน
อัน
ไอ้นี่มิ่งมงคลครับ
มิ่งมงคล
มิ่งมึง อันนี้
ตัวนี้เบอร์เบิร์นมาร์กด่างครับ
ห้องก็เอฟมา
อืมครับเยอะแยะหมดเลยเนี่ย
อันนี้เสือพานครับ
เสือพาน
ยังท่านได้ใหญ่
ครับลายลายยังไม่เต็มครับ
ครับ
ยังก็เป็นเบบี
อันนี้ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรยังไม่เห็นลายมันเลยครับ
ครับ โอ้โห อันนี้
อันนี้จอมทัพครับ
จอมทัพ
อันนี้แม่กองครับ
อันนี้แม่กลอง
ครับผม
กลองหรือกอง
แม่กลอง
แม่กรอง
แม่กรอง
อ๋อครับ แม่กลองนี่เป็นแถวจังหวัดอะไรนะเนี่ย
ไอ้สมุทรสาครนะครับ
สมุทรสาครครับเขาเรียกว่าเป็นบอล
ใช่ไหม สมุทรสงครามนะเนาะสมุทรสาครสมุทรสงครามใช่ครับตัวนี้หงสุวรรณครับ
หงสุวรรณ
มันยังไม่กัดสีเลยจะเป็นจุดเป็นจุดตัวนี้จะกัดสีแล้วนะฮะ
อ๋อครับ ครับอ๋อครับ
เนี่ยฮะ ตัวนี้
อันนี้แหละครับนี่
อโลกาเซียปากกระเบนครับ
อ๋อปลากระเบนนะครับอะโลคาเซียปลากระเบน
ครับผม ครับ
โอ้เยอะแยะเลยแล้วต้นนั้นล่ะครับนะใบขาวๆน่ะ
ใบขาวๆคือพญาเสวตครับ
พญาเสวตนะครับ
ยามาเอาน่ะ
เยอะมากๆเลยนะครับ คือ ส่วนมากแล้วเรามีอย่างละน้อยเนาะ
ใช่ครับเรามา
มีอย่างละน้อยกำลังขยายเหรอครับ
จะครับเอาไว้ขยายครับก็คือ
อืม
นั่นแหละครับทำโรงอบไปแล้ว
อ่าทำลงอบไปแล้วเห็นไหมครับเห็นหัวไหนที่ว่าหัว
ก็รอ หัวมันเอาใครเอาไปไหนแล้ว
ครับ
ไปเอาอยู่ดอกเดี๋ยว
หัวที่เราจะทำการผ่าแล้วเข้า
เข้าเตาอบอะ
เข้าเตาอบมัน
ครับ นี่ใครชมเยอะแยะครับ
โดนโดนโดนเขายกมาแล้วนี่ครับ
นี่ครับ
นี่
นี่ครับ
นี่หัวที่ผ่าไว้นะครับจะเข้าโรงอบ
หัวที่ผ่า
แต่ว่า
นะครับ
นี่
ปกติสิพาหน่อยก็นี่แต่ว่า
ผมจะตัดยังไม่ตัดรากเลยครับ
ครับอืม
จะเหลือเขี้ยวไว้
อันนี้สิหวานลงที่ดิน
ครับ โอ้จะบาดลงที่ดิน
แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ต้นที่ว่ามีราคาหน่อยจะตัดแบบเขี้ยวเล็กๆเขี้ยวเล็กๆแบบนี้
<laughs> ครับ อืม
ตัวอย่างฮะ
ปกตินะถ้าถ้าต้นที่มันมีราคาน่ะคนที่เขาตัดให้เรานี่
ครับ
เขาจะเอาแค่นี้
อืม
เอาลงพิษมอสวาง
อืม อืม
วาง
อืม
นี่ค่ะ
ก็อีกอีกสองเดือนเจอกันครับ
อืม
สองเดือนก็จะเป็นต้นเบบีประมาณนี้นี่นี่เอาวางลงพิษมอสในตู้อบ
อืม อืม อืม
แต่เนี่ยมันเป็นที่ว่าเรามีจำนวนเยอะก็เลยทำแบบว่ามีเยอะ
หัวใหญ่ๆเลย
หวานเลย
หวานเลย
เดี๋ยว
เราไม่ได้ทำการ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นต้นเบบีเราเพาะแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เพาะ มันมันก็ก็โตขึ้นมาสักเดือนหนึ่งสอง
อืม อืม
เดือนหนึ่งจะประมาณเนี้ย
เดือน ประมาณนี้ครับ
อืมครับ
ใส่ตู้ไว้
อันนี้ขุดจากดินเหรอ อ่ะได้ขนาดนี้แล้วค่อยเอาไปใส่ตู้เหรอ
ป่าครับอยู่ในตู้แล้วครับ
มันจะอยู่ในตู้เราจะเอาอย่างนี้ลงกระถาง
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ไปอยู่ในตู้ได้ขนาดนี้เราค่อยเอาออกมา
ใช่ครับ
ค่ะค่อยเอาออกมาแต่บางครั้งมันอาจจะหมดตั้งแต่อยู่ในตู้
อ๋อครับ อืม ครับ
ถ้ามีคนชอบ
อืม
ถ้าถ้าคนที่เขาชอบนะนะเหมือนเรานี่ไปเอาไปเอากับเขามานี่
<laughs> เออ ครับ อืม
นะครับหนุมานเข้าเฝ้าครับ
หนุมานเข้าเฝ้า
อืม หนุมานเข้าเฝ้านะครับนี่
ต้องรอดูเรายังไม่มีต้นใหญ่มันเพราะว่าเราทรัพย์น้อย
ครับ ครับ ดูนะเนี่ยบอกว่าไม่ขายนะครับ โชว์
ป้าเนี่ยเขายังมาคุ้มเอาอยู่อาจารย์
<laughs> ไม่ขายโชว์ ครับผม โอ้ มีความสุขมากๆ ได้มาชม
ครับผม
อาจารย์ไปดูนานาอีพ่อแห่งคักเด้อ
บอนสีสวยๆครับ ครับ เดี๋ยววันหยุดเดี๋ยวจะไปเที่ยว
นี่ นี่ถ้าถ้าเป็นฮงเฮาจะมีอย่างนี้ค่ะ
ครับ นี่ห้องเฮา
ใช่
ครับ อืม
อันนี้คือกวนอิม
นี่กวนอิมนะครับ
อันนี้
กวนอิม
หัสเดยังบอก
หัสเดชา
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 ยักษ์หัสเดชาครับ
เป็นตระกูลยักษ์บอกตระกูลหนุมาน
อืม
ครับใช่ยักษ์
ยักษ์หัสเดชา
ใช่ครับ
อืม ครับ ก็ได้ความรู้เยอะแยะเลย นี่ครับ
อาจารย์มาอาจารย์โทรมาเด้อลังเทียหนูบ่อยู่หนู
นี่
โทรมาแล้ว
ไปหนู
ครับ
แต่ว่าโทรศัพท์อยู่ใต้เบาะรถ
ได้หนู